นิทานเวตาลตอนพิเศษ เรื่อง ตำนานพระแม่กาลี จากนิทานเวตาลเรื่องที่ 4 พระราชาศูทรกะกับพราหมณ์ผู้ซื่อสัตย์ชื่อวีรวรนั้น ในเรื่องมีการกล่าวถึงพระแม่จันทีหรือพระแม่กาลี จึงทำตอนพิเศษนี้ขึ้นมาเพื่อเล่าตำนานของพระแม่กาลีให้ฟังกันค่ะ ในกาลหนึ่งมีอสูรตนหนึ่งชื่อมาทู อสูรมาทูตนนี้เป็นผู้ที่เคยได้รับพรวิเศษจากพระศิวะให้เป็นอมตะ จะจัดการกับอสูรตนนี้อย่างไรก็ไม่ตาย อีกทั้งเมื่อโลหิตของอสูรมาทูตกถึงพื้นดินเมื่อใด โลหิตหยดนั้นก็จะเกิดเป็นร่างของอสูรขึ้นมาอีกจำนวนนับไม่ถ้วน พรอันวิเศษนี้ทำให้อสูรมาทูหลงระเริงในพลังวิเศษของตน และได้กลั่นแกล้งเทพเทวดานางฟ้าและคนธรรมดา ทำให้เกิดความเดือดร้อนไปทั่วทั้งฟ้าดิน ความร้ายกาจของอสูรมาทูทำให้ไม่มีผู้ใดกล้าออกไปปราบปรามอสูรตนนี้ จนเรื่องทราบไปถึงพระแม่อุมาเทวี พระแม่ทรงมีความตั้งใจที่จะออกไปปราบอสูรมาทูตนนี้ด้วยพระองค์เอง จึงได้ขอพรจากพระศิวะ ขอให้พระองค์มีชัยชนะในการปราบอสูรร้ายในครั้งนี้ ก่อนที่พระแม่อุมาเทวีจะออกไปปราบอสูรมาทูนั้น พระแม่ได้ทรงบำเพ็ญตบะ และประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในเขตอุทยานป่าหิมพานต์ โดยมีรับสั่งให้พระขันธกุมาร ซึ่งเป็นบุตรชายของพระแม่อุมาเทวีกับพระศิวะ ให้คอยเฝ้าเขตอุทยานนี้ไว้ มิให้ผู้ใดเข้าไปรบกวนในบริเวณพิธี ต่อมาพระศิวะต้องการเสด็จหาพระแม่อุมาเทวี เพื่อให้แน่พระทัยว่าทุกอย่างราบรื่นดี เมื่อเสด็จมาถึงหน้าอุทยาน พระศิวะก็พบกับพระขันธกุมาร และตรัสกับพระขันธกุมารว่าจะขอเข้าพบพระแม่อุมาเทวี พระขันธกุมารนั้นถือในสัจจะที่ได้ให้ไว้กับพระแม่อุมาเทวีว่า จะไม่ยอมให้ผู้ใดเข้าไปรบกวนระหว่างการประกอบพิธีเด็ดขาด เหตุนี้เอง แม้พระศิวะจะเป็นพระบิดา พระขันธกุมารก็ไม่ยินยอมให้พระศิวะเข้าไปรบกวนพระแม่อุมาเทวี ทั้งสองพระองค์จึงทะเลาะโต้เถียงและต่อสู้กันอย่างรุนแรง ระหว่างนั้นเองพระแม่อุมาเทวีได้ยินเสียงเอะอะ จึงได้เสด็จออกมา แต่พระวรกายเปลี่ยนแปลงไปเป็นปางพระแม่กาลี มีผิวสีดำแลบลิ้นยาว แม้พระวรกายของพระแม่อุมาเทวีจะเปลี่ยนแปลงไป แต่พระขันธกุมารแน่พระทัยว่า นี่คือพระมารดาของพระองค์ จึงได้เล่าเหตุการณ์ให้พระมารดาฟัง เมื่อพระแม่อุมาเทวีในปางพระแม่กาลีได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ก็สำแดงความพิโรธด้วยการแลบลิ้นตาถลนและเบะปาก ตรงเข้าหาพระศิวะทันทีด้วยความโมโห เมื่อพระศิวะทรงเห็นก็ถึงกับผงะตกใจกลัววิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ส่วนพระแม่กาลีก็ทรงไล่ตามไปจนพระศิวะพ้นไปจากเขตอุทยาน พระแม่กาลีจึงทรงย้อนกลับไปหาพระขันธกุมาร ด้วยเห็นถึงความซื่อสัตย์จงรักภักดี ไม่ยอมผิดคำสัตย์ที่พระองค์ทรงมอบหมายให้ ถึงแม้ว่าจะเป็นพระบิดาของตนก็ตาม เหตุการณ์นี้จึงเป็นที่ชื่นชมและทรงพอพระทัยในพระโอรสของพระองค์ จากนั้นพระแม่กาลีจึงรีบเสด็จออกจากอุทยานเพื่อตามล่าอสูรมาทู ซึ่งไม่นานพระแม่กาลีก็ได้เผชิญหน้ากับอสูรมาทู และด้วยฤทธิ์อำนาจของทั้งสองฝ่าย การต่อสู้ที่ยาวนานจึงเกิดขึ้น ด้วยร่างกายที่แข็งแรงของพระแม่กาลี การต่อสู้จึงดำเนินไป และเป็นจังหวะที่พระแม่ทรงใช้ดาบฟันไปที่อสูรมาทู จนหัวของอสูรหลุดออกจากบ่า เมื่อโลหิตของอสูรหยดลงบนพื้นดิน กลับกลายเป็นอสูรอีกหลายตน อสูรร้ายเหล่านี้ไม่ว่าจะสังหารสัตว์กี่ครั้ง เมื่อโลหิตหยดลงสู่พื้นดินก็กลับเป็นอสูรเพิ่มทวีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเป็นดังนี้ต่อไป คงไม่มีวันที่จะจัดการกับอสูรตนนี้ให้ตายไปได้เป็นแน่ พระแม่กาลีจึงคิดกลอุบาย เพื่อที่จะเอาชัยชนะในครั้งนี้ให้ได้ โดยการใช้ดาบฟันไปที่หัวของอสูร พร้อมทั้งทรงดูดกินโลหิตของอสูร ก่อนที่โลหิตนั้นจะตกลงสู่พื้นดิน เมื่อกินจนกระทั่งหมดสิ้นแล้ว รูปกายของพระแม่กาลีถึงกับพุงกางด้วยความอิ่ม ในมือนั้นถือหัวของอสูรที่ตัดร้อยเป็นพวงไว้ จนที่สุดของที่สุด อสูรตนนั้นจึงสิ้นฤทธิ์ลง เพราะไม่มีโลหิตหยดลงพื้นดินแล้ว จึงสิ้นสุดลงเพียงนี้ ด้วยความดีพระทัยในการได้รับชัยชนะในครั้งนี้ พระแม่กาลีจึงทรงเต้นรำอย่างสำราญฤทัย จนลืมพระองค์ไป ทรงยกเท้าขึ้นสูงหมายจะกระทืบลงบนพื้นโลก เหล่าเทพเทวาทั้งหลายเห็นแล้ว ก็กลัวว่าพระแม่กาลีจะกระทืบพื้นโลกจนพินาศ จึงเข้าเฝ้าพระศิวะ เพื่อให้ทรงหาทางแก้ไขให้ทันการ ก่อนที่โลกจะพินาศ พระศิวะทรงรับรู้แล้วว่าพระแม่กาลีที่รูปกายน่าเกลียดนั้นแท้จริงแล้วก็คือพระแม่อุมาเทวี พระมเหสีของพระองค์ เมื่อเป็นดังนี้พระแม่กาลีก็ต้องทรงเกรงพระทัยและจดจำพระองค์ได้บ้างเป็นแน่ และแล้วพระศิวะจึงเสด็จไปพบพระแม่กาลี และทรงลงไปนอนขวางพื้นโลกไว้ ในขณะที่พระแม่กาลีกำลังดีพระทัยพร้อมที่จะกระทืบเท้าลง ก็พลันต้องชะงักเมื่อมองเห็นพระศิวะพระสวามีของพระองค์ลงไปนอนขวางโลกอยู่ พระแม่กาลีทรงมีความเกรงพระทัยต่อพระสวามีอย่างที่สุด จึงมิกล้ากระทืบลงบนพระอุระของพระสวามี และหยุดการกระทำนั้นลง เมื่อทรงระลึกได้ดังนั้นแล้ว ร่างของพระแม่จึงกลับเป็นพระแม่อุมาเทวีที่สวยงามดังเดิม เหล่าเทพเทวานางฟ้าทั้งหลาย ต่างยกย่องพระศิวะและพระแม่อุมาเทวี พากันศรัทธาในพระองค์ยิ่งขึ้น ที่ทรงปราบอสูรร้าย และแก้ไขเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ